มีปัญหาเรื่อง หัวผมบางครับ พอดีชอบตัดทรง skinhead อยู่แล้ว ก็เลย สนใจอยากไปสักครับ
ศึกษามานานไหมคะ ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ
ก็ประมาณ 3 เดือนครับ
3 เดือนเนาะดูรีวิวจนหมดเลยไหม
ดูหมดเลยครับ
ดูหมดเลย ค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มาทำแล้ว รู้สึกไงบ้างคะตื่นเต้นไหม
ก็ ตื่นเต้นครับ
ค่ะ มีทรงที่อยากได้ไหม
ก็ทรงพี่แบงค์ครับ
ทรงพี่แบงค์นะคะ เดี๋ยวขอดูรายละเอียดนิดนึงนะคะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ วาดทรงเสร็จแล้วนะคะทรงพี่แบงค์
ก็หลังจากทำแล้วนะครับ ก็ มีความมั่นใจมา 100% เลยครับ สามารถที่จะไปไหนมาไหนโดยไม่ต้องใส่หมวกเลยครับ
Making it sound like I'm not there for you.